สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่อง Rotating Tray Dryer กันค่ะ เครื่อง Rotating Tray Dryer เป็นตู้อบแบบถาดหมุน ยี่สิบห้า ถาด เครื่องนี้สามารถให้ความร้อนได้ถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส โดยขั้นตอนแรก ใส่วัตถุดิบลงในถาด และเกลี่ยวัตถุดิบให้ทั่วถาด จากนั้นนำวัตถุดิบเข้าตู้อบ ตั้งอุณหภูมิตามที่เราต้องการ เมื่อเครื่องเริ่มทำงาน ความร้อนจะกระจายไปทั่วเตาอบ ถาดจะหมุนเพื่อให้วัตถุดิบได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง และนี่คือวัตถุดิบที่ได้หลังจากผ่านการอบแห้ง หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลข้างต้นนี้ค่ะ